เป็นอีกหนึ่งโพสต์นะครับที่ทำให้โลกออนไลน์เนี่ยต้องหันมาจับตาพี่อ๋อมสกาวใจนะครับที่ล่าสุดเนี่ยได้มาออกมาเคลื่อนไหวนะครับทางโลกโซเชียลโดยเฉพาะที่หลังนายกอนุทินเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับที่สร้างเสียงวิจารณ์เนี่ยในหลายประเด็นนะครับทั้งเรื่องปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา MOU นะครับแร่ rare earth และถ้อยคำที่ถูกมองว่าท้าทายสังคมโดยพี่อ๋อมเนี่ยได้โพสต์ข้อความรวบรวมนะครับวาทะเด็ดจากนายกรัฐมนตรีนะครับในช่วงที่ให้สัมภาษณ์อาทิเช่นอำนาจยุบเป็นของผมถ้าผมจะหนีก็หนีถ้าอยากอยู่ก็อยู่ใช้โจรจับโจร MOU แร่ rare earth เมื่อเราอธิบายจบแล้วแล้วยังมีคนตั้งคำถามอีกแสดงว่าคุณเนี่ยไม่เข้าใจถูกไหมก่อนที่พี่อ๋อมนะครับจะทิ้งท้ายด้วยประโยคจี้ใจการเมืองว่าถ้าเป็นนายกแพทองธารล่ะพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่าเจ็บหนักแต่นี่ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีคนในโลกออนไลน์เนี่ยเข้ามาอ่านและแหกคอมเมนต์กันอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งบางฝั่งฝ่ายเนี่ยก็เห็นด้วยและอีกบางฝ่ายเนี่ยก็มองว่าพี่อ๋อมเนี่ยกำลังโยนคำถามกลับสู่รัฐบาลในปัจจุบันนะครับว่ามาตรฐานทางการเมืองเนี่ยและการวิพากษ์เนี่ยควรเท่ากันหรือไม่ซึ่งหลังจากโพสต์นี้ได้ออกไปนะครับก็มีกระแสสังคมเนี่ยบอกว่าถ้าเป็นเพื่อไทยเนี่ยโดนด่าไม่หยุดอินฟูดาราเงียบกริบจนป่านนี้ถ้าเป็นแพทองธารนะโอ้โหใส่ชุดยังผิดหนูหนีแน่งานนี้และซึ่งในตอนนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าทางฟากฝั่งรัฐบาลเนี่ยจะออกมามีการเคลื่อนไหวหรือเปล่านะครับกับการตั้งคำถามของพี่อ๋อมนะครับแต่ตอนนี้นะครับก็มีดราม่าใหม่เนี่ยเข้ามานะครับก็เป็นปมเรื่องว่าที่คุณอนุทินเนี่ยไปเซ็นสัญญา MOU แร่ rare earth นะครับกับอเมริกาซึ่งตอนนี้หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะไทยเสียเปรียบหรือเปล่าหรือได้เปรียบหรือเปล่าซึ่งหลายคนในสังคมเนี่ยก็บอกว่าไทยเสียเปรียบหรือมีอะไรมากไปกว่านั้นหรือเปล่าและการที่ประเด็นหลักเนี่ยคือไปทำสัญญาสันติภาพอะไรเนี่ยแล้วอยู่ดีมีเซ็น MOU เรื่องนี้เนี่ยที่ก่อนไปเนี่ยคนไทยไม่รู้เรื่องนี้เลยแต่นายกเนี่ยได้เซ็นไปแล้วแล้วมันจะเกิดผลเสียกับประเทศไทยไหมตอนนี้นะครับก็ในหลายรายการเนี่ยก็หันมาคุยในประเด็นนี้กันนะครับยังไงเนี่ยเป็นคนไทยก็ฝากติดตามประเด็นเรื่องนี้ด้วยนะครับว่า เราเสียเปรียบหรือได้เปรียบว่ามาต่อที่1ข่าวนะครับวันนี้เนี่ยก็มีผู้สื่อข่าวนะครับพยายามไปถามบิ๊กเล็กนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลกรณีที่นายกอนุทินนะครับได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนในการประชุมสุดยอดอาเซียนนะครับครั้งที่47ที่ประเทศมาเลเซียนะครับว่าส่วนที่กัมพูชาลุกล้ำของเราก็มีและส่วนที่เราต้องยอมรับเนี่ยคือส่วนที่ประเทศไทยเนี่ยไปลุกล้ำพื้นที่เขาก็มีโดยบิ๊กเล็กนะครับหลีกเลี่ยงการให้สัมภาษณ์นะครับและพูดคำสั้นๆนะครับว่ารอถามตอนนายกรัฐมนตรีกลับมาจากนั้นนะครับท่านบิ๊กเล็กเนี่ยก็ได้เดินขึ้นตึกบัญชาการไปนะครับโอ้โหกับประเด็นนี้นะครับแอดก็เชื่อว่าหลายคนที่ได้ยินคำของนายกอนุทินพูดคำนี้เนี่ยอาจจะต้องร้องโอ้เลยนะครับว่าพูดคำนี้มาได้ยังไงที่ประเทศไทยเราเนี่ยก็ไปลุกล้ำเขาเหมือนกันโอ้โหมีหลายคนแบบคือทั้งประเทศดีกว่าไม่พอใจกับคำพูดนี้บ้าง แล้วก็คำพูดบางคำพูดบางทีอีพวกเขมรได้ยินมันจะเอาไปใช้เป็นเครื่องต่อรองนะครับซึ่งเอาจริงๆนะครับคำที่ท่านอนุทินพูดมาเนี่ยซึ่งทำให้คนไทยหลายคนเนี่ยรู้สึกไม่พอใจและไม่สบายใจเป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนตัวแอดนะครับในเรื่องของคนที่มาจัดการดูแลประเทศไทยเราตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนนายกสักกี่คนนะครับแอดรู้สึกว่าแอดไม่ได้รับความปลอดภัยแอดระแวงแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยหลายๆคนนะครับที่ผ่านมา เรายังไม่เจอนายกคนไหนนะครับที่มายืนอยู่มาจัดการอะไรให้เราแล้วเรารู้สึกว่าสบายใจอยู่ในมือเขาแล้วเขาสามารถจัดการได้นะครับส่วนในอดีตเนี่ยแอดเคยมีอยู่ในหัวนะครับเขาก็ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งแต่ก็โดนพากไปอันนั้นก็น่าเสียดายนะครับซึ่งอนาคตเนี่ยนายกคนต่อไปเนี่ยแอดก็ไม่รู้ว่าทิศทางมันจะได้คนที่เราสามารถเชื่อใจได้หรือเปล่าถ้าบ้านเมืองเราแม่งยังมีการซื้อเสียงอยู่แม่งยากมากเลยครับเพราะพวกหัวเก่าหัวแก่มันไม่ได้เก่งเรื่องคิดที่จะพัฒนาบ้านเมืองนะครับพวกเก่าพวกแก่เนี่ยสิ่งที่มันเก่งก็คือวิธี